กีรติ เผยประสบการณ์เฉียดตาย หัวใจหยุดเต้น 19 นาฬิกานาที พิธีกรชื่อดัง คุณกี กีรติ พิธีกรในเอนเตอร์เทน ได้ออกมาเผยประสบการณ์ที่ทำเอาเจ้าตัวนั้นเฉียดความตายมาแล้ว เมื่อต้องเจอกับโรคภัยไข้เจ็บที่เข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัว โดยคุณกี กีรติ ได้ออกมาเล่าประสบการณ์ดังกล่าวผ่านเพจคี22 คีเกือบได้เป็นเจ้าชายนิทรา เมื่อหัวใจหยุดเต้นไป 19 นาฬิกานาที โดยระบุว่า สวัสดีครับ โพสต์นี้จะมาแชร์ประสบการณ์เฉียดตายล่าสุดให้ฟัง หวังว่าจะเป็นอุทาหรณ์ให้ได้ไม่มากก็น้อยนะ เอาจริงๆคิดเหมือนกันนะว่าเราโชคดีมากๆที่ยังมีชีวิตอยู่ ย้อนไปคืนวันที่ 16 เมษายนก็นั่งทำงานที่บ้านตามปกติจนถึงเที่ยงคืนก็อาบน้ำนอน ตื่นมากลางดึกประมาณ 3:30 รู้สึกแปลกๆที่กลางหน้าอก อธิบายไม่ถูกว่ามันเรียกว่าแน่นหน้าอก หรือวิว หรือว่าอะไร รู้แค่ว่าตั้งแต่เกิดมาไม่เคยรู้สึกอะไรแบบนี้มาก่อน ก็เลยตัดสินใจลุกไปอาบน้ำ เผื่อว่าอาการจะดีขึ้น อาบน้ำเสร็จออกมาก็ยังไม่ปกติ เลยลองนั่งพักในห้องน้ำดู ปรากฏว่ามีจังหวะหนึ่งที่ไม่สามารถควบคุมการทรงตัวของตัวเองได้แล้วตัวก็เอียงไปพิงกับผนังกระจกข้างห้องน้ำ ค้างอยู่ท่านั้นประมาณ1 นาฬิกานาที จนสุดท้ายสามารถฮึดกลับมาทรงตัวได้ เลยรีบเรียกรถให้ไปส่งที่โรงพยาบาล ระหว่างทางก็รู้สึกว่าหนาวจัง จะเป็นอะไรหรือเปล่า จนไปถึงโรงพยาบาล ประมาณ 5:00 พอบอกอาการคุณหมอ ขึ้นเตียง รอตรวจ วางกระเป๋าข้างตัว คุยได้ก็1-2ประโยคแล้วภาพก็ตัดไปเลย หลังจากที่รู้สึกตัวอีกที จำได้ว่ามีพยาบาลอยู่รอบเตียง มีท่อช่วยหายใจสอดไว้ มีสายติดตามตัวเต็มไปหมด แล้วก็รู้สึกเจ็บบริเวณซี่โครง พยาบาลถามว่าจำได้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น ตอนนั้น ความทรงจำที่พาตัวเองมาโรงพยาบาลไอนอมีเลย ยังคิดว่ารถคว่ำเหรอ เกิดอุบัติเหตุเหรอ ทำไมถึงมีท่อช่วยหายใจ เลยทำมือเหมือนจับปากกาจะเขียน พี่พยาบาลเลยหยิบกระดาษกับดินสอให้ นี้ก็เขียนไปว่าเกิดอะไรขึ้น พยาบาลก็บอกว่าพี่กี้เกิด cardiac arrest ภาวะหัวใจหยุดเต้นเฉียบพลัน คือหัวใจทำงานผิดปกติจนหยุดเต้น ปั๊มหัวใจไป 4 ครั้ง ช็อตไฟฟ้าไป 8 ครั้ง รวมทั้งหมดที่หัวใจหยุดเต้น 19 นาฬิกานาที พี่พยาบาลบอกว่าดีที่เหตุเกิดที่โรงพยาบาล เลยมีเครื่องมือช่วยไว้ได้ทัน บางเคสกลับมาก็เป็นเจ้าชายนิทรา กลับมาขยับได้ขนาดนี้คือถือว่าโชคดีมากๆ ซึ่งสาเหตุตอนนั้นไม่รู้ว่าเกิดจากอะไร จนคุณหมอไปฉีดสีแล้วพบว่ามีลิ่มเลือดไปอุดตันที่หัวใจห้องขวาล่าง เลยทำการดูดลิ่มเลือดออก ซึ่งเส้นเลือดหัวใจคุณหมอบอกว่าปกติดี แค่มีลิ่มเลือดไปอุดตัน ก็ต้องฉีดยาสลายลิ่มเลือด จนกว่าจะออกจากโรงพยาบาล แล้วก็ต้องไป follow อีกครั้ง 2 อาทิตย์ สภาพตามรูปรอยไหม้ข้างลำตัวกับบริเวณหน้าอกมาจากการช็อตไฟฟ้า ส่วนรอยช้ำที่ท้องมาจากการฉีดยาละลายลิ่มเลือด หลังจากที่เกิดเหตุการณ์ก็มาคิดนะ ชีวิตมันน่าเศร้าเนอะ ถ้าวันหนึ่งเราต้องจากไป โดยที่ยังไม่ได้มีโอกาสบอกลา ตอนอยู่ที่โรงพยาบาลวันที่ 3 หลังจากที่ถอดท่อช่วยหายใจ ก็ตัดสินใจอัดคลิปวิดีโอที่โรงพยาบาล เป็นข้อความบอกลาคนรอบตัว ใจลึกๆก็หวังว่าจะไม่ต้องใช้ แต่มีไว้ก็น่าจะดีกว่า อย่างน้อยถ้าจะต้องไปจริงๆ ก็มีข้อความบอกลาให้คนรอบข้างได้ move on สาเหตุของลิ่มเลือดครั้งนี้ก็ยังไม่แน่ชัดว่ามาได้ยังไง เพราะปกติก็ออกกำลังกาย อาจจะมีทานของทอดของมันบ้าง แต่หลังจากที่ได้โอกาสในการใช้ชีวิตเป็นครั้งที่สองก็จะปรับพฤติกรรมใหม่ ไม่ทำงานหนักจนเกินไป ทานข้าว ให้ตรงเวลา แบ่งเวลาให้ถูก หาความสุขให้ตัวเองบ้าง เพราะเราไม่รู้หรอกว่าวันไหนจะเป็นวันสุดท้ายของเรา ใครที่อ่านมาถึงตรงนี้ หวังว่าเรื่องของผมจะช่วยเตือนสติให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ไม่ปอน อามาตมีเรื่องอะไรที่อยากบอกคนรอบตัวอย่าเก็บไว้ บอกให้เขารู้ตอนที่ยังมีโอกาส อย่ารอจนมันสายไป และก็อย่าลืมตรวจสุขภาพด้วย สุดท้ายขอบคุณบุคลากรทางการแพทย์ทุกท่านที่อยู่ในเหตุการณ์และทำงานอย่างเต็มที่ในการที่ช่วยพาผมกลับมาอีกครั้ง ขอบคุณมากๆที่ให้โอกาสที่สองในการใช้ชีวิตกับคนคนนี้ สัญญาจะดูแลหัวใจและร่างกายของตัวเองให้ดีที่สุดครับ